บาดแผลภายในจิตใจของไคโดที่เขาไม่มีวันลืมเลือนคืออะไรกันนะ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายก็สำหรับสปอยวันพีชนะฮะตอนล่าสุดนี้นะครับเราจะได้เห็นการต่อสู้ที่แบบโคตรจะมันเลยนะครับระหว่างเก้าปลอกดาบแดงที่ปะทะนะครับกับทางด้านของไคโดซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าพวกเรานะครับก็ได้เห็นถึงความมันนะครับของตอนนี้แล้วก็สิ่งที่มันน่าเหลือเชื่อหลายอย่างเลยซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาแตกประเด็นนะครับเกี่ยวกับบาดแผลของไคโดนะครับที่สามารถสร้างความเจ็บปวดของเขาไม่ว่าจะเป็นภายในจิตใจนะครับแล้วก็ทางด้านร่างกายของเขาด้วยก็หลังจากที่วันพีชตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับได้มีการเปิดเผยแหละครับว่าฉากที่ว่าทางด้านเก้าปลอกดาบแดงทำการหมาหมู่นะครับทางด้านของไคโดไปโอ้ยเอาใหม่ดีกว่าอย่าเรียกว่าหมาหมู่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นฝั่งพระเอกเมื่อรุมฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วจะเรียกว่ารวมใจแต่ถ้าเป็นตัวร้ายนะครับจะเรียกว่าหมาหมู่อันนี้นี่ผมก็งงนะครับตรรกะในการเรียกแต่เป็นอันว่านะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับมันเป็นมุกแค่นั้นแหละเป็นอันว่านะครับทางด้านเก้าปลอกดาบแดงของเรานะครับทำการรวมใจนะครับในการกระทืบไคโดซึ่งในตอนที่แล้วนะครับเราจะเห็นว่านะครับทางด้านของคิเนมอนเอยหรือว่าทางด้านของเดนจิโร่สามารถแทงเข้าไปนะครับเนื้อสุดแข็งแกร่งเนี่ยของไคโดเข้าไปได้แต่ว่าในตอนนี้นะครับก็มีการเปิดเผยมานะครับเป็นสิ่งที่ไคโดต่างตกใจเลยนะครับเพราะว่าตกใจที่เหล่าเก้าปลอกดาบแดงนั้นนะครับสามารถใช้วิชาริวโอขั้นสูงได้นะครับหรือว่าฮาคิเกราะขั้นสูงได้นั่นแหละคือจริงๆนะสำหรับผมนะโดยส่วนตัวผมคิดว่าจริงๆแล้วไคโดก็ไม่น่าจะต้องตกใจอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าหากคนที่มันเก่งๆแล้วนะครับมันก็ควรจะใช้ได้นะครับอย่างเช่นเก้าปลอกดาบแดงนับได้ว่าเป็นตัวท็อปนะครับของประเทศวาโนะเลยและพวกเขานะครับก็คือดั้งเดิมแล้วเนี่ยพวกเนี่ยมันจะไม่ใช้พลังผลปีศาจอยู่แล้วแน่นอนแหละครับว่าสิ่งที่จะมาทดแทนพลังผลปีศาจก็ควรจะเป็นสิ่งนี้ก็ไม่รู้ทำไมนะถึงไคโดถึงแปลกใจเรื่องนี้แต่สิ่งที่มันสำคัญเลยนะครับในตอนนี้จะเห็นว่าทางด้านคีคูนั้นสามารถแทงเข้าไปที่มือของไคโดได้ด้วยแปลว่าคีคูเนี่ยเธอก็ไม่ธรรมดาเลยและเมื่อทางด้านไคโดนะครับถูกทางด้านเก้าปลอกดาบแดงนะครับทำการกระซวกแทงเข้าไปนะครับเขากลับนึกถึงภาพวันวานภาพวันวานนะครับที่เขาเคยถูกโคซุกิโอเด้งผู้ที่เป็นเจ้านายนะครับของไอ้เก้าปลอกดาบแดงนี่แหละเคยทำร้ายมานะครับสร้างบาดแผลของเขาที่หน้าอกนะครับเมื่อเขาเนี่ยถูกเก้าปลอกดาบแดงทำการแทงในตอนนี้จึงทำให้บาดแผลเก่าของเขานะครับมันรู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมาในทันทีและก็ดูเหมือนว่าทางด้านไคโดนะครับเขาจะมีภาพหลอกหลอนนะครับเกี่ยวกับทางด้านของโคซุกิโอเด้งตลอดมาเลยซึ่งเชื่อเลยแหละครับว่าหลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมไคโดถึงรู้สึกเหมือนจะหวาดกลัวผมไม่อยากจะพูดว่าหวาดกลัวนะครับมันจะเป็นการดิสเครดิตไคโดมากเกินไปแต่เป็นนั้นว่านะครับความทรงจำเกี่ยวกับโคซุกิโอเด้งนะครับในหัวของไคโดนั้นเนี่ยมันไม่เคยเลือนหายไปเลยเป็นนั้นว่านะครับทางด้านโอเด้งนั้นนะครับก็มีความสามารถระดับสูงที่สามารถทำให้ไคโดสามารถหวาดหวั่นนะฮะความสามารถของเขาเลยก็ว่าได้ถ้าอย่างนั้นเราลองไปย้อนเหตุการณ์นะครับที่สามารถสร้างบาดแผลนะครับไม่ใช่แค่ร่างกายเท่านั้น แต่ก็เป็นบาดแผลนะครับภายในจิตใจนะครับของไคโดกันดีกว่าว่าเหตุการณ์ในคืนวันนั้นมันเป็นเยี่ยงไรกันบ้างตัวย้อนกลับไปนะครับตอนที่ว่าทางด้านโคซุกิโอเด้งนั้นนะครับก็คือเขาเนี่ยก็คือเคยเดินทางไปนะครับเพื่อแบบว่าไปเผชิญโลกกว้างเพราะเขานะครับอยากจะเป็นโจรสลัดซะเหลือเกินในตอนแรกนั้นนะครับเขาเป็นลูกเรือนะครับของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนี่แหละแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับทางด้านโกดีโรเจอร์นะครับทำการยื่นข้อเสนอก็คือยืมตัวมานะครับแหมนึกว่านักบอลนะครับเขาทำการยืมตัวนะครับโอเด้งมาเพราะว่าโอเด้งนั้นนะครับสามารถอ่านโพนิกิฟก็ได้หรือว่าสามารถนะครับช่วยให้โรเจอร์นั้นเดินทางไปเกาะสุดท้ายอย่างราฟเทลได้ด้วยจึงทำให้นะครับทางด้านโอเด้งนะครับที่เขาเนี่ยก็รู้สึกทึ่งนะครับในตัวของโรเจอร์ในตอนนั้นก็เลยเดินทางไปด้วยจนในท้ายที่สุดแล้วนะครับทางด้านโอเด้งนะครับแล้วก็กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นี่แหละก็คือสามารถพิชิตนะครับเกาะสุดท้ายอย่างราฟเทลไปได้และหลังจากนั้นนะครับทุกคนก็ขนานนามทางด้านโรเจอร์ว่าเป็นราชาโจรสลัดหลังจากนั้นนะครับโอเด้งก็เลยต้องกลับมาอยู่ที่ประเทศของตนเองนะครับก็เหมือนกับว่าภารกิจในการเดินทางของตัวเองนั้นก็สำเร็จลุล่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เมื่อเขากลับมานะฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับไม่เหมือนเดิมซะแล้วสิเมื่อทางด้านนะครับเจ้าโชกุนโอโรจิโฉดชั่วนะครับทำการยึดประเทศนี้ไปนะครับและก็ครองตำแหน่งนะครับการเป็นโชกุนของประเทศวาโนนิซะและแน่นอนแหละครับว่าตอนแรกนะครับทางด้านโอเด้งของเราเนี่ยก็เกือบนะครับที่จะฆ่าทางด้านโชกุนโอโรจิแล้วแต่เมื่อนะครับเขากำลังจะฟาดฟันเข้าไปนะครับก็คือถูกลูกน้องโชกุนโอโรจิเนี่ยทำการตั้งรับเอาไว้นะครับด้วยผลบาริบาริก็คือสามารถสร้าง barrier นะครับในการมาป้องกันได้แต่แล้วในท้ายที่สุดนะครับโอเด้งเนี่ยจริงๆก็สามารถจัดการไคโดหรือว่าทางด้านโชกุนโอโรจิได้เลยนะครับเพราะจริงๆแล้วมันเคยมีการพูดในเรื่องนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแต่เป็นนั้นว่านะครับเนื่องจากว่าทางด้านโชกุนโอโรจินั้นได้จับตัวประชาชนไว้บางส่วนนะครับเป็นตัวประกันทางด้านโอเด้งนั้นนะครับที่ก่อนหน้านี้ก็เรียกได้ว่านะครับทำระยำตำบอลกับประชาชนมาเยอะนะเพราะว่าทิ้งประเทศไปและแน่นอนแหละครับว่าเขาก็ไม่อยากจะเป็นต้นเหตุหรือว่าทำให้ประชาชนต้องตายลงไปอีกแล้วเขาจึงทำการยอมนะครับในการที่จะไม่ปฏิวัติในตอนนั้นเพราะว่าเจ้าโชกุนโอโรจินั้นนะครับมันก็ให้คำมั่นสัญญาแหละครับว่าเดี๋ยวทางด้านไคโดเนี่ยเดี๋ยวสร้างโรงงานที่นี่เสร็จแล้วเมื่ออาวุธอะไรครบอะไรพร้อมเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปเองก็ขอให้รอหน่อยนะครับโดยให้ระยะเวลาไว้ห้าปีตัวเลขนี้คุ้นๆใช่ไหมครับแหมพูดหลายคลิปเลยนะสำหรับตัวเลขนี้ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเมื่อครบเวลาห้าปีแล้วนะครับทางด้านไคโดนะครับมันกลับไม่ทำตามคำสัญญานะครับเช่นเดียวกับเจ้าโชกุนโอโรจิจึงทำให้โอเด้งนะครับก็โกรธเดือดดาลเลยแหละครับว่าไอ้บ้าเอ้ยไหนบอกจะมาคืนความสุขไงผ่านไปห้าปีแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปเลยจึงทำให้โอเด้งนะครับก็เลยแบบว่าจะมาสู้กับทางด้านของไคโดซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าระยะเวลาห้าปีผ่านไปนะครับทางด้านของโอเด้งนั้นก็ไม่ได้แข็งแกร่งนะครับเหมือนเดิมแล้วส่วนทางด้านของไคโดนั้นนะครับมันดันแข็งแกร่งขึ้นมาจึงทำให้การต่อสู้กันระหว่างสองคนนี้นะครับก็เลยแบบว่าดูจะมีความสูสีมากยิ่งขึ้นทางด้านไคโดนั้นนะฮะมันก็พกความมั่นใจเต็มเปี่ยมเลยแหละครับเรียกได้ว่านะครับกูเนี่ยก็แน่มากเสียเหลือเกินจึงทำการนะครับไฟกับทางด้านของโอเด้งในตอนนั้นซึ่งในตอนแรกนะครับการต่อสู้ก็ออกดูจะสูสีเลยนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วโอเด้งนะครับสามารถฟาดฟันนะครับสร้างบาดแผลนะครับที่กลางหน้าอกของไคโดลงไปได้ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อเลยนะครับที่สามารถสร้างบาดแผลที่หน้าอกของไคโดได้นะครับเนื่องจากว่าไคโดที่เป็นมังกรนั้นเนื้อของเขานะครับมันก็แข็งแกร่งซะเหลือเกินซึ่งดาบนะครับที่ทางด้านโอเด้งนะครับทำการฟาดฟันนะครับเข้าไปที่หน้าอกของไคโดก็คือจะมีสองเล่มด้วยกันก็คือดาบเล่มแรกนะครับดาบเอ็นมะนะครับโดยว่ากันว่าดาบนี้นะครับสามารถผ่านนรกลงไปได้นะครับและปัจจุบันนี้นะครับก็อยู่ในมือนะครับของพี่หลงของเราอย่างโซโลด้วยซึ่งดาบเล่มนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะว่าเป็นดาบที่โคตรจะสูบฮาคิเลยล่ะส่วนดาบเล่มต่อไปนะครับก็คือดาบอาเมะโนฮาบาคิรินะครับซึ่งดาบเล่มนี้นะครับก็เป็นสุดยอดดาบเหมือนกันนะครับสามารถผ่าสวรรค์ได้ซึ่งทั้งสองดาบเล่มนี้นะครับจัดอยู่ในดาบนะครับยี่สิบเอ็ดดาบชั้นยอดนะครับในเรื่องวันพีชด้วยแต่แล้วนะครับถึงแม้ว่าทางด้านโอเด้งนะครับเกือบจะชนะไคโดเลยนะครับแล้วก็สร้างบาดแผลครั้งยิ่งใหญ่ให้กับไคโดได้แล้วแต่ว่าเขานะครับก็หลงกลนะครับเพทุบายนะครับของพรรคพวกของไคโดเนื่องจากว่านะครับก็คือมีการแปลงร่างนะครับก็คือทำการปลอมตัวนี่แหละเป็นเหมือนลูกชายนะครับโมโนสุเกะด้วยพลังผลปีศาจและในท้ายที่สุดนะครับโอเด้งเนี่ยก็คือพลาดท่าไปนะครับเพราะว่าเสียสมาธิแล้วก็พ่ายแพ้ไปในที่สุดนะครับและในท้ายที่สุดแล้วก็ถูกทางด้านของไคโดแล้วก็เจ้าโชกุนโอโรจิทำการประหารชีวิตซึ่งแน่นอนแหละครับว่าภาพทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับทางด้านของโอเด้งนั้นนะครับมันยังอยู่ภายในจิตใจของไคโดอยู่ไคโดนั้นนะครับถึงแม้เขาจะเป็นโจรสลัดแต่เขาก็ยกย่องโอเด้งพอสมควรเลยนะเพราะเขาก็พูดเลยแหละครับว่าโอเด้งเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆนะครับแล้วก็แทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเด็กที่มันอ่อนแออย่างโมโนสุเกะนั้นจะเป็นลูกชายคนอย่างโคซุกิโอเด้งแต่ว่าภายในจิตใจของเขาอีกด้านหนึ่งนะครับเขาก็ไม่ค่อยยอมรับในตัวของโอเด้งสักเท่าไหร่นะครับเหมือนกับอิจฉานั่นแหละเพราะว่าหากลูกของเขาเนี่ยอย่างทางด้านยามาโตะไปนับถือตัวอย่างโอเด้งนะครับทางด้านไคโดก็ไม่พอใจนะครับทำการตบทำการตีลูกตัวเองด้วยนะครับด้วยความไม่พอใจสิ่งนี้และหากใครติดตามวันพีชดูนะครับจะเห็นได้เลยแหละครับว่ามันจะมีหลายฉากมากๆเลยนะครับที่ทางด้านของไคโดนั้นนึกถึงอดีตนะครับตอนที่ทางด้านโอเด้งเคยทำร้ายเขานะครับหรือว่าการต่อสู้กันระหว่างโอเด้งนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ไคโดนะครับกำลังเผชิญในตอนนี้ก็คือบาดแผลภายในจิตใจของเขาซึ่งเรานะครับอาจจะได้เห็นนะครับพี่หลงของเราอย่างโซโลนั้นนะครับสามารถสร้างบาดแผลให้ไคโดก็ได้ในอนาคตใครจะไปทราบได้นะครับเนื่องจากว่าดาบเล่มนั้นเนี่ยมันก็อยู่ในทางด้านของโซโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการเล่าเรื่องราวนะครับว่าบาดแผลภายในจิตใจของไคโดนั้นคืออะไรนะครับทำไมเขาเนี่ยถึงรู้สึกเหมือนกับว่า จิตใจไม่ค่อยดีนะครับหรือว่ารู้สึกนะครับนึกถึงย้อนอดีตไปนะครับเกี่ยวกับโอเด้งเยอะซะเหลือเกินเพราะว่าเหตุผลตรงนี้ด้วยแหละครับเพราะว่าชัยชนะที่เขาได้รับมามันก็ไม่ค่อยแต่แบบว่าไม่ค่อยจะแฟร์สักเท่าไหร่นะครับคือลูกผู้ชายเนี่ยชนะใครสักคนหนึ่งนะครับชนะแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค้างคาใจถูกไหมล่ะครับแน่นอนแหละครับว่าตรงนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งแล้วแล้วก็บวกกับว่าไคโดเคยเกือบพ่ายแพ้กับโอเด้งเลยด้วยเลยเป็นแผลนะครับที่มันทับซ้อนเข้าไปอีกนะครับเป็นบาดแผลที่มันมากกว่าแผลที่หน้าอกของเขาซะด้วยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าทุกคนคิดว่ายังไงครับคิดว่าโซโลนั้นจะสามารถสร้างบาดแผลไคโดได้หรือเปล่านะครับในอนาคตนะครับเช่นเจ้าของเดิมนะครับก็คือเจ้าของดาบเอ็นมาเล่มเดิมนะครับอย่างโคซุกิโอเด้งและคิดว่านะครับทางด้านไคโดนั้นนะครับหวาดกลัวทางด้านโคซุกิโอเด้งหรือเปล่านะครับหรือเป็นเพียงแค่ภาพวันวานนะครับที่มันนึกย้อนกลับมาเท่านั้นเองก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับและหากใครอยากจะรับชมคลิปอะไร รออะไรแหละครับก็อย่าลืมนะครับก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยอ่านเสมอเลยอันนี้ก็ทำตามคำขอนะครับคือหลายคนอยากให้เล่าเลยครับว่าเอ้ยทำไมถึงต้องกลัวด้วยว่าทางด้านโกซุกิโอเด้งก็เล่าแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับเพราะว่ามันก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆนะครับในการที่ทำให้ผมเนี่ยก็คือสามารถทำช่องนี้ต่อไปได้ฝากไว้ด้วยละกันนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับใกล้ สามแสน ซับแล้วฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ